เอ็ม ซิก เอ็ม ซิก เอ็ม ซิก หรือว่ารถคันนี้จะเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดหรือเปล่าครับ เพราะว่าเป็น MPV หก ที่นั่งแล้วก็เป็น อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นนะแค่ แปดแสน ต้นๆเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือ BYD M6 ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เน้นการใช้งานของจริงแล้วก็เน้นราคาที่ดีงามจริงๆเลยครับ ก่อนจะดูออปชันนะครับ เราก็ไปดูราคาจริงกันก่อนดีกว่าครับ เปิดตัวด้วยกันมา สอง รุ่นย่อยเลยครับ แน่นอนว่ารุ่นแรกจะเป็นรุ่น Dynamic ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ และรุ่น Extended เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าแสนสองหมื่น เองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นราคาแล้วบอกเลยว่าถูกใจกันหรือเปล่าครับ ผมว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะมันต่ำล้านไปเยอะมากๆครับ อันนี้ยังไม่ได้ลดอะไรเลยนะ ราคาโคตรดีเลยเพื่อนๆ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าการออกแบบดีไซน์เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าอ่าแน่นอนก็ต้องยอมรับนะครับว่ารถอาจจะดูตกยุคไปนิดนึงนะครับในการออกแบบการดีไซน์แบบว่าไม่ค่อยวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแบบเน้นการใช้งานเน้นคุ้มอ่ะคุ้มแน่นอนนะคันนี้แต่เขาก็ยังพยายามใส่พวกไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าด้านหลังเนาะ แล้วก็การออกแบบตรงกระจังหน้าก็คล้ายๆกับ Atto สาม อะไรแบบนี้มาด้วยครับ ตอนนี้เราได้ราคาแล้วแต่คลิปยังไม่จบนะเพื่อนๆ เราไปดูออปชัน เอ๊ะแต่ก่อนจะไปดูออปชันมาดูสิทธิพิเศษก่อนดีกว่าครับ ใครๆที่จะซื้อนะครับ ก็จะมีการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร และมีการรับประกันตัวรถ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เช่นเดียวกัน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปีครับ แล้วก็พวกพรบต่างๆเนาะ ฟรีประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด ปี ฟรีใส่พ่วงต่อที่เป็น วี ที โอ แอล ครับ แล้วก็ฟรีใส่ไฟ เอ ซี ฟรีพรมเข้ารูปกรอบป้าย แล้วก็ฟิล์มหน้ารถ ฟรีค่าจดทะเบียน และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีฟรีพวกฟิล์มรอบคันด้วยนะครับ คันนี้ ไปดูสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็คือออปชันกันดีกว่าครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเพื่อนๆไม่ติดหน้าตาเน้นการใช้งานนะครับ คุ้มค่าจริงๆ เพราะว่าตัวถังใหญ่มากๆเลย กว้างตั้ง สี่พันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ครับ คันนี้ภายในมีให้เลือกด้วยกัน สอง สีนะ เออ ส่วนมากแบบเดี๋ยวนี้จะแบบมาแต่สีดำนะ พวก BYD เดี๋ยวนี้คือมา สอง สีแล้วนะครับ ก็คือได้สีน้ำตาลแล้วก็สีดำมาด้วย ให้เลือกกันนะ เขาก็เสนอว่ารถคันนี้นะครับจะเป็นรถสไตล์ครอบครัวเห็นไหมมีน้องหมา มีคนเข้ามาเต็มไปหมดเลย พาครอบครัวไปเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ทำกิจกรรมกันไปแคมปิ้งกันนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มี วี ทู แอล จ่ายไฟออกมาใช้ได้ด้วยครับ ซึ่งเขาก็ขิงเลย เพราะว่าในงานเปิดตัวเขาก็จ่ายไฟผ่านหน้าจอแล้ววงดนตรีก็ใช้ไฟจากรถคันนี้เท่านั้นเลยครับ ส่วนเบาะก็ดีนะ จะเป็นเบาะ สอง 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 ในส่วนแถวหน้า สอง แถวหน้าจะเป็นปรับไฟฟ้าเนาะ แล้วคนขับจะได้มากกว่า แล้วก็แถวกลางก็จะปรับมือนะครับ รู้สึกจะเป็นปรับมือ แต่จะเป็นแบบเบาะเป็นแบบกัปตันซีทด้วยนะครับ ก็คือจะมีพื้นที่เยอะแล้วก็นั่งสบาย และรถใหญ่แบบนี้ยังได้หลังคาที่เป็น panoramic sunroof แบบเต็มบานมาด้วย และก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะมีม่านหลังคาให้ด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าม่านเป็นไฟฟ้าไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปรีวิวกันครับ ตัวรถได้ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานมาด้วยครับ และพร้อมกับเบาะแถวสามสามารถพับเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ด้วย เห็นไหมล่ะบอกเลยว่า สเปคใช้ได้นะครับ ในส่วนของรุ่น Dynamic นะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเป็น เอ็น อี ดี ซี เนาะ แล้วก็แบตเขาใหญ่ ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาว มีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรครับ บอกเลยว่ารุ่น Dynamic ถ้ายังไม่พอใจไปดูรุ่น Extended ดีกว่า วิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ อันนี้ถือว่าน่าสนใจครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก กิโลวัตต์อาวเลย แล้วก็มีกำลังอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรครับ และในส่วนของการชาร์จไฟเขาก็จะมี เอ ซี อยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี ให้มาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์เหมือนกันครับ และรุ่นนี้ก็มีสีให้เลือกหลายสีเหมือนกันครับผม อย่างรุ่น Dynamic จะมีสีขาวแล้วก็สีดำให้เลือก และรุ่น Extended ก็จะมีขาวดำนี่แหละ แล้วก็เพิ่มที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเทามาด้วยอีก จะเป็นทั้งหมด สี่ สีเลยครับเพื่อนๆ เอาละครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลการเปิดตัวที่เรารู้ของ BYD M6 เป็นรถ หก ที่นั่งเลยนะ ต้องย้ำก่อนว่าเป็น หก ที่นั่งก็คือเป็น MPV แบบเต็มตัวเลยครับ เป็นเจ้าแรกในราคานี้เนาะ เราต้องมาดูต่อไปว่า อี วี ที่เป็น หก เจ็ด ที่นั่งเนี่ยจะมีเจ้าไหนมาอีกบ้าง ตอนนี้ BYD เปิดแล้วครับเพื่อนๆ แน่นอนว่าอย่างน้อยก็เป็นกระแสที่ดีขึ้นนะครับ ว่ามีรถที่เป็นแบบรถครอบครัวมาแล้ว เอาละแล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ หรือว่าอยากให้ปรับปรุงในส่วนไหนก็บอกได้เลยนะครับ บอกใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันหน้าเจอรีวิวคันจริงกันครับ